เย็นวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 จึงตรงกับวันลอยกระทง ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ที่บริเวณท่าน้ำวัดหลวง จังหวัดอุบลราชธานี ประชาชนต่างพาครอบครัวออกมาลอยกระทงกันอย่างคึกคัก เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย และตระหนักถึงคุณค่าของสายน้ำที่จะต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ โดยทางเทศบาลนครอุบลราชธานี ได้มีการเตรียมพร้อมเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในคืนวันลอยกระทง โดยมีมาตรการดูแลความปลอดภัยทางน้ำและการควบคุมความเรียบร้อยของงานอย่างเข้มงวด เพื่อให้ทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมได้อย่างสบายใจและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมถนนคนเดินเลียบแม่น้ำมูล ซึ่งได้มีสินค้าให้เลือกชมชิมช็อปกับสินค้ามากมายหลากหลาย ในบรรยากาศดีๆ เปิดให้บริการทุกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา